เพมาทัศนศึกษาใช่ไหม
เพน้องเพบอก
เพมานักศึกษาใช่ไหม
นู่นเลี้ยงผาอยู่นู่น
ใช่มานักศึกษา
นู่นเลี้ยงผาอยู่นู่น
นักศึกษา
อุ้ยเอ้ยตัวนั่นน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
นู่นเลี้ยงผาอยู่นู่นเลย
เมื่อหนูแน่นอน
ตัวดำเมี่ยมอ่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
เออว่ะ
โอ้ยไม่มีให้มันใช่เลยไหม มันโหด โยนเข้าไปดิ
ดีๆนะดีๆนะ
ระวังมันติดนะ
อ่ะป้อนป้อนป้อน หมูป้อนดีๆเออ
ป้อนดิ
ติดขาวเดี๋ยวมันติดขาว
โยนนะโยนนะ
น้องเพน้องเพมานี่เดี๋ยว
ฮะตัวไหนอะ
ไปไหมอ่ะ บอกให้มันรอดิ
มันน่าจะยังไม่ฉาย
ไปไปส่งข้าวรถงั้นน่ะ
ให้เขากับคุณจะ ไอ้ไม่ตัวนึงเนี่ยเอาให้ให้ อันนี้มันกินได้ไหม
เออชนกัน
ปิดกันนะ
คุยกัน เฮ้ย
อันนี้มันกินได้ไหม
อ๋อ มันอันนี้
มัน
โยนเข้าไปเลยไหม
อืม
ไม่โยนเข้าไปเลยไหม
ได้ครับ โยน
อุ้ย ไปไม่ให้ตัวอื่นไปให้ตัวอื่น เอาให้ตัวอื่น ให้เป่า
ได้ ไม่เอากูเกลียด
อืม ค่อยทีค่อยทีค่อยที เออเอออ่ะ แล้วข้าวตัวนี้ข้าวมันแปลกอะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ
บอกไอ้ค่ะไปให้ตัวอื่นมั้ง
มันคนละสายพันธุ์โด
เฮ้ยนก
เบา
นกนก
หมูอย่าทำหกดิ
ไปดูนกดิ
ได้ไว้ฮะ เนี่ยไอตัวนี้กินดีนะ เนี่ยดูดิ ยัง
มันคุยกันมันคุยกัน
เป็นเครื่องออกดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอูด
อุ้ยอุ้ยเจอของจริงอะเจอของจริงอะเอาเอาเอา